สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีที่แม่น้ำมูล ระหว่างบ้านกระโพ ไป ตำบลนาหนองไผ่นะคะ ค่ะ เส้นทางนะคะ ข้าวหนึ่งเดียวส.ภาณิชย์ คนแม่น้ำมูลค่ะ ค่ะฝั่งนี้ก็คือ ไปจังหวัดสุรินทร์นะคะ เขตกั้นระหว่าง ตำบล กระโพไปตำบลนาหนองไผ่ ด้านนี้เป็น ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาค่ะ จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ค่ะเช้านี้ก็นำท่านมา ดูแม่น้ำมาไหลกลับค่ะ ได้ยินไหมคะ เสียงน้ำไหล